สวัสดีค่ะ พี่กั้งยูไลท์ชวนทุกคนมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรง การออกกำลังกายช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ และโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร หนึ่ง เกิดขึ้นตามวัย สอง เกิดจากพันธุกรรม สาม อุบัติเหตุทางสมอง สี่ โรคติดเชื้อทางสมอง ห้า ชีวิตที่เครียดไม่พักผ่อนไม่ปล่อยวาง หก โรคหลอดเลือดสมอง มีเมือกไขมันไปเกาะมาก ทำให้การสั่งการของสมองลดลง การป้องกันดีกว่าการรักษานะคะ สมองไม่สามารถซ่อมกลับมาใหม่ได้ พี่กั้งชวนทุกคนมาออกกำลังกายและดูแลสุขภาพ ถ้าใครไม่สม่ำเสมอในการออกกำลังกาย ไม่ทานปลาทะเลเป็นประจำ ผู้สูงวัยที่ต้องการส่งเสริมความจำ ผู้ที่มีสุขภาพดีอยู่แล้ว ต้องการดูแลหัวใจหลอดเลือดสมอง พี่กั้งมีตัวช่วยค่ะ โอเมกทรีพลัส น้ำมันปลาของพี่กั้ง มีโอเมก้าสามจากปลาทะเล ลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองเสื่อม มี ดี เอช เอ ส่งเสริมการพัฒนาสมอง ส่งเสริมความจำและสมาธิ